ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่มีโอกาสได้มาร่วมแล้วก็แบ่งปันนะครับก็โครงการสเต็ปก็เป็นอีกอันหนึ่งที่คิดว่าจะทำให้พี่น้องสมาชิกที่ต่างจังหวัดหรือก็หลายๆคนได้รับประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ต่างๆร่วมกันซึ่งสิ้นเดือนนี้นะครับ30ผมต้องไปสอนที่ขอนแก่น นะครับแล้วก็วันที่7ต้องไปที่นครปฐม นะครับก็3เสาร์นี้ไม่ได้เตะบอลแล้ว <laughs> ฮะ จะมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ ภรรยาเนี่ยมักจะบอกว่า แค่ได้ออกบ้านก็ได้เที่ยวละ จริงๆนะเขาบอกว่าบางวันแค่เดินไปเซเว่นเขาก็บอกรู้สึกมีความสุขละได้เที่ยวละอย่างเงี้ย บางทีอยู่ในบ้านเลี้ยงลูกดูลูกต้องรีดผ้าทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเราก็เห็นเขานะครับ ที่จะไปไหนไกลๆอย่างเงี้ยเขาก็บอกขอไปเซเว่น มีความสุขละ ยิ่งตอนนี้มีสแตมป์ด้วยนะ โอ้ยซื้อนู่นซื้อนี่มีความสุขละแล้วถามว่าแล้วผมล่ะผมเหรอ แค่ได้ขับรถก็มีความสุขละ ก็บอกว่าออกจากบ้านก็มีความสุขละอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจใหญ่เลยมีคนขับรถให้ <laughs> ไปเที่ยวได้ นะครับก็ นี่นะครับบางทีเราก็หาความสนุกความสุขให้กับชีวิตให้กับครอบครัวให้อะไรต่างๆบางทีฟังเรื่องตลกๆนะ ก็มีความสุขได้นะครับผู้หญิงคนหนึ่งเขา <coughs> ตั้งใจไว้ว่า จะทำอะไรอย่างหนึ่ง เนี่ยฉันกลับไปนะฉันตั้งใจไว้เลยว่าจะทำแบบนี้ ทำงานเสร็จกลับไปถึงบ้านทำตอนนั้นก็คิดไม่ออกนะ ว่าลืมทำอะไรไป ทำทำทำไปเลยกลับบ้านทำกับข้าวกินข้าวอาบน้ำทำอะไรทุกอย่างเสร็จปุ๊บนี่เนี้ย คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรลืม อยู่ไปถึงตีสอง คิดได้ครับ ว่าอ๋อวันนี้ลืมไปว่าจะกลับบ้านมานอนแต่หัวค่ำ <laughs> แต่ก็คิดได้ตอนตีสองแล้ว <laughs> นะ ก็ <coughs> ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเครียดนะ <laughs> โอเคครับขอสักสองท่านครับสุภาพสตรี สักสองท่าน เคสนี้ไม่หนักครับเคสนี้ไม่หนักคุยกันแบบสนุกสนานครับ เอาแบบสองท่านสองท่านสองท่าน ลุกง่ายๆคนที่ลุกง่ายๆก็ได้ครับสองท่านสองท่านครับ เอาเลยครับมาเลยครับ สองท่านสองท่าน <coughs> นั่งนี่เลยครับ ไม่ต้องแย่งกันนะเข้าใจ <laughs> เอาต่างบทไหนก็ได้ครับขอเชิญผู้ปกครองไหมครับ ไม่เอาเลยครับ <laughs>
พี่มาริวันก็ได้มาเร็วไม่ลำบากมาแล้ว
เอามาเอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับโอเค <coughs> ไม่ยากครับเคสนี้ไม่ยากเดี๋ยวเคสยากๆให้ผู้ชายครับเอาไม่ใช่ <coughs> ขออนุญาตยืนข้างบนนี้นิดนึงนะครับเชิญนั่งครับ ก็ คนนี้เป็น
ผู้มีปัญหา
คนนี้เป็นผู้ให้คำปรึกษาแล้วกัน นะครับคนนี้ก็เป็นคนที่เข้ามาหานะครับเคสนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับผมจะอ่านแล้วก็สับกันไปเหมือนกับสองคนพูดคุยกันและหลังจากประโยคปุ๊บจบปั๊บดูซิว่า จะให้คำแนะนำอย่างไรนะครับโอเคนะผมจะเดินไปเดินมาสลับไปสลับมาอะไรเงี้ย ไม่ต้องพูดตามผมครับพอผมพูดเสร็จปุ๊บแล้วจะให้คำปรึกษายังไงเขาต่อต้องคิดเองครับ อ้าวเขาไม่มีโอกาสให้เราคิดก่อนนี่ใช่ไหมล่ะ โอ <coughs> เคครับ อ่ะสมมุตินะสวัสดีคุณหนิงเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมลูกๆล่ะคนนี้ก็ตอบสวัสดีค่ะคุณพลอยก็ดีค่ะแต่มีเรื่องต้องคิดนิดหน่อย อะไรคะพอจะบอกได้ไหมคะจะได้ช่วยคิด ก็เรื่องเรียนนี่แหละค่ะฉันกลุ้มใจว่าจะให้เขาเรียนที่ไหนอีกไม่กี่เดือนก็จะจบละโรงเรียนสมัยนี้ก็หาดีๆยากนะแถมยังต้องเสียค่าเทอมก่อนจะไปค่าเทอมก็ต้องค่าแปะเจี๊ยะอีกคือโรงเรียนที่ติดต่อไว้เนี่ยเขาโทรศัพท์มาบอกว่าเดือนหน้าจะมอบตัวเด็กแล้วจะต้องเสียสตังค์เลย นี่ก็บอกแล้วจะให้เข้าที่นี่ไหมแล้วค่าเจี๊ยะเจี๊ยะอะไรเนี่ยเสียเท่าไหร่ล่ะ คนนี้ก็บอกนะครับก็ค่าแป๊ะเจี๊ยะ 250,000 ค่ะ ลูกอยากเรียนที่นี่มันน่าจะมีชื่อเสียงดี หนิงจะทำยังไงดีคะ โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยาก ใช่ไหมไม่ยากนะครับก็บางทีก็มีทางออกได้ง่ายๆแล้วบางทีก็ แต่ก็สำหรับบางคนก็อาจจะไม่ง่ายแบบนี้ นะครับบางคนก็อาจจะติดตรงค่านิยมหรืออะไรต่างๆนะครับลักษณะต่างๆแบบนี้ไปก็ เรื่องนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มันเป็นกระบวนการไปนะครับไม่ใช่ว่าแก้ไขเสร็จปุ๊บอะไรปั๊บแล้วนี่ จะได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่มีลูกแล้วเจอสถานการณ์แบบนี้ ฉันจะทำยังไงดี นะครับแต่จริงๆแล้วโรงเรียนดีๆบางโรงเรียนดีๆทุกที่เนี่ย มีแป๊ะเจี๊ยะทั้งนั้น
โอ้ของหนูไม่ต้องเสีย
<laughs> นะครับโรงเรียนดีๆทุกที่มีแป๊ะเจี๊ยะรัฐบาลนี่ก็ โอ้โหตีก้นเอกชนมาแบบว่าไม่แพ้กันเลยนะโรงเรียนอย่างดังๆนี่ นะครับคือถ้าสอบติดเนี่ย 50,000 ถ้าสอบไม่ติดรอบแรก 150,000 และถ้าไม่มีที่เรียนเลย 250,000 เนี่ย มีผู้ปกครองที่โบสถ์ที่โรงเรียนเมื่อก่อนนะเขาบอกอยากจะให้ลูกเข้าเนี้ยโรงเรียนนี้เลยอะไรเงี้ย คือแบบ สอบจะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ว่าอยากจะจองที่ไว้ให้ ลูกได้เข้าแน่ๆโรงเรียนบอกว่า แม่เตรียมไว้เลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ 300,000 ไม่ง่ายเนาะ สำหรับ <laughs> ปัจจุบันคนที่มีลูกนะครับหลายคน ต้องกู้หนี้ยืมสินต้องอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ คือบางทีเราก็เข้าไปเรียนได้แหละแต่ว่า แล้วมันก็ต้องตามสภาพสังคมให้ทันด้วย นะครับ ที่โรงเรียนบางแห่งเนี่ยเขาบอกว่า คุณพ่อคุณแม่เขามาเล่าให้ฟังว่าเขาต้องมีดินสอ2แท่ง แท่งหนึ่งเอาไว้ทำงานอีกแท่งหนึ่งเอาไว้โชว์ คือเขาเคยมีแท่งเดียวแล้วเพื่อนเพื่อนจะถามเฮ้ยทำไมเธอมีแท่งเดียวอะ อะไรอย่างเงี้ย คือคนอื่นมี 2-3 แท่งแท่งหนึ่งเอาไว้ทำงานอีก 2-3 แท่งเอาไว้วางไว้เอาไว้โชว์ไว้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือ <laughs> สิ่งที่มันเป็นสังคมของเด็กนะครับบางทีก็ไม่รู้ว่าการที่เราบอกว่าซื้อสังคมให้ลูกนี่ไม่รู้ซื้อสังคมแบบไหนสังคมแบบดีหรือว่าสังคมแบบอะไรไม่รู้ซึ่งบางทีเราควบคุมไม่ได้ นะครับโอเคเนาะขออีกหนึ่งท่านครับผู้ชาย หนึ่งท่านเป็นผู้ชายที่มาขอคำปรึกษาหนึ่งท่านที่เป็นผู้หญิงที่ให้คำปรึกษาครับ มีไหมครับ เดี๋ยวผมจิ้มเลือกนะ <laughs> เดี๋ยวผมจิ้มเลือกนะ จิ้มเลยนะ จิ้มเลยขออาจารย์แอมนะครับ ผู้หญิงหนึ่งท่านครับ ขอ ผู้หญิงหนึ่งท่าน ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ห่างกันมากขอเชิญพี่ดีกว่า ฮะ จริงเหรอครับ
ศึกษาเกี่ยวกับครอบครัวหรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่ครอบครัวครับ
อาจจะไม่ใช่ครอบครัวก็ได้
ไม่ใช่ครอบครัวครับไม่ใช่ครอบครัวครับ
เป็นสาวโสดอาจจะกังวล
ไม่ใช่ครอบครัว <laughs> เขาบอกล้มเหลว <laughs> มีใครอาสาไหมครับ หรือถ้าไม่ใช่สุภาพสตรีก็ขอเป็นสุภาพบุรุษก็ได้ครับ มีไหมครับ เอาของชูชัยดีกว่า <coughs> เคสนี้ โจทย์ไม่ยาวครับ โจทย์สั้นๆ แต่ว่าเป็นเคสที่เราฟังแล้วหลายครั้งเราตกใจ แล้วบางทีเรา อาจจะตอบยาก เพราะว่ามันมีทั้ง ที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ และในสังคมปัจจุบันที่บางทีเราหาคำตอบอาจจะได้ง่ายหรือ อาจจะตอบแบบ กลางๆรอให้คำปรึกษาอย่างเดียวนะครับ นะครับ ผมยอมรับครับว่า ผมอะชอบผู้ชายด้วยกัน ก็ถึงบอกแล้วว่าอยากได้ผู้หญิงอะตรงเนี้ย ผมชอบผู้ชายด้วยกันครับผิดไหมครับผมควรทำยังไงดีพ่อแม่จะเสียใจไหมครับและพระเจ้าจะยอมรับผมไหมครับ เคยเจอเคสแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยเจอเลย
เคยไหม บางคนอาจจะไม่เคยเจอนะแต่ว่า บางคนเขาก็ปิดเงียบๆเนาะ เขาก็ไม่ได้เปิดเผยตัวเองให้เรารู้หรอกว่าเขาเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ เข้ามาจับเข่าคุยกันกับเราเลยไม่ต้องไปตกใจนะ <laughs> นะครับแบบนั้นอะไรเงี้ย
อาจารย์ค่ะอย่างนี้ถ้าบอกว่าเขาเป็นคริสเตียนเนี่ยแสดงว่าเขาก็เหมือนกับความเชื่อเขาก็ไม่ได้จะดีสิคะถ้าอย่างนั้นถ้าเขาเป็นแบบเป็นร่วมเพศอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมีเหตุผลนั้นด้วยหรือถ้าสมมติอันนี้เป็นไม่ใช่เป็นเคสที่แบบว่าจะอะไรยังไงนะคือยกตัวอย่างขึ้นมาเคสนี้อาจจะเป็นเขาเพิ่งกลับใจมาเป็นคริสเตียน อะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับหรือว่าอาจจะเป็นลูกคนเดียวในบ้านที่อยู่ในครอบครัวคริสเตียนแหละแต่ว่า พี่น้องเป็นผู้หญิงหมด แล้วก็ตัวเองต้องไปอยู่ในโรงเรียนผู้ชายล้วน อะไรอย่างเนี้ย ก็อาจจะเป็นได้ นะครับไม่ได้หมายความว่า คนที่เป็นอยู่ในคริสเตียนแล้วจะ perfect หรือว่าจะหลุดจากสิ่งเหล่านี้ไปได้ นะมีบางคนที่ มีลักษณะแบบนี้ นะครับจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่น่าสงสารนะ น่าสงสาร นะครับมันไม่รู้จะหาวิธีไหนในการแก้ไข ถ้าเกิดระยะเริ่มแรกที่มันสามารถพอรู้ตัวเองหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังช่วยเหลือได้ นะครับแต่ถ้าเกิดเขาถลำลึกไปจนกระทั่งเหมือนกับว่า ชอบไปแล้วหรือเปลี่ยนไปแล้วหรือมีอะไรไปแล้วอย่างนี้อันเนี้ย ยิ่งยาก นะครับการให้คำปรึกษากับเคสแบบนี้ไม่ง่ายไม่ง่ายเลย นะครับไม่ง่ายเลยซึ่งแน่นอนครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมไปค่าย อนุชนคริสเตียนนี่แหละ นะก็มีคำถามใครมีคำถามอะไรไหมครับอย่างเงี้ยมีเขียนใบส่งไปอย่างเงี้ย ชอบผู้ชายด้วยกันแบบนี้ผิดไหมครับ อย่างเนี้ยแสดงว่ามีนะ แสดงว่ามีเด็กที่เป็นลักษณะแบบนี้อยู่ เขาต้องการหาตัวเอง เขาต้องการหาคำตอบ ถ้าเกิดว่าบอกว่าผิดแน่นอนมันผิดอยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าบอกว่าผิด เราคิดว่าเขาจะมี ปฏิกิริยาต่อคำตอบนั้นอย่างไร อาจจะไม่กล้ามาโบสถ์ เนาะ อาจจะ อะไรต่างๆมีต่างประเทศที่เขาอันนี้มันก็ไม่ดีนะไม่ใช่ทางออกที่จัดเป็นโบสถ์เกย์โดยเฉพาะ อันนั้นก็ไม่ใช่ทางออกไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา ไม่ใช่ นะครับมันมีบาทหลวงบางกลุ่มบางคนที่ตัวเองเป็นน่ะ แล้วก็ไปตั้งเป็นโบสถ์แบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่า คือมันก็คล้ายๆลัทธิเทียมเท็จอะคือตอบสนองความต้องการของตัวเอง แต่ไม่ได้สอนบนหลักความถูกต้องของความเชื่อ เนี่ย คนที่ตั้งใจไปแล้วหายเนี่ยส่วนมากก็ จะมาจากสภาพแวดล้อมมากกว่าและเขาเองไม่ได้ตั้งใจที่ จะเป็น
แต่เขาตั้งใจจะหา
ตั้งใจจะหายซึ่งบางคนเนี่ยมีพี่น้องเป็นผู้หญิงหมด เลยทำให้เขาสังคมมันพาเขาไปแต่เขาอยากจะเป็นผู้ชายอ่ะ ใช่ไหมครับเขาไปรับการรักษาแบบนั้นนะครับในเชิงศาสนศาสตร์แล้วมี ข้ออะไรครับ ไม่ใช่ข้อตกลงไม่ใช่ข้ออะไรแต่มีหลักคิดอยู่ว่า ตราบใดที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า มันเป็น ความผิดปกติเนี้ยมันเป็นเรื่องของยีน เขาก็ยังไม่ยอมรับ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับยีน ซึ่งเราจู่ๆจะไปดึงออกแล้วแก้ไขใหม่มันไม่ใช่เรื่องที่จะแบบทำได้เนี่ยเขาจะโอเคซึ่งณปัจจุบันทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครบอกว่าความผิดหรือความเพี้ยนหรืออะไรเนี้ยมันเกิดขึ้นจากยีนที่อยู่ข้างในเพราะฉะนั้นในเชิงศาสนศาสตร์แล้วจึงไม่ยอมรับพฤติกรรมนี้แต่ ให้เรา เหมือนกับว่าอย่าเพิกเฉยหรือตำหนิคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกับที่พระเจ้าก็บอกเราเนาะเราทุกคนเป็นคนบาปอะแต่พระเจ้าไม่ได้ชอบพฤติกรรมที่เป็นความบาปของเราแต่พระเจ้าก็ยังรักเราและให้โอกาสเราให้โอกาสเขา นะครับในลักษณะต่างๆแบบนี้นะครับเคสนี้ ไม่ง่าย เคสแบบนี้ไม่ง่าย ใช้ผู้เชี่ยวชาญ นะครับถ้าเกิดมีเคสแบบนี้มาหาเราเนี่ยนะครับ อย่าสุ่มสี่สุ่มห้าเอาไปคุยไปอะไรอย่างนี้นะ ไม่ไหวนะครับถึงแม้ว่าจะต่างเพศกันก็ตามนะ แต่ต้องคือไม่ได้รังเกียจเขาแต่ก็ต้องยอมรับเขาแต่พยายามช่วยเขาให้พ้นจากสภาพที่เขาไปอยู่ณวันที่เขามาหาเรานั่นแหละครับคือเขาทนสภาพตัวเอง ไม่ไหวละ เขาจึงอยากหาทางออก เขาถึงอยากจะไปจากสภาพแบบนี้ แต่ไม่มีใครช่วยเขา นะครับนะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับ คนหลายๆคนที่บางคนอาจจะถูกกระทำนะครับอาจจะถูกกระทำจากพ่อเลี้ยงบ้างจากอะไรเพื่อนบ้างจากอะไรต่างๆบ้างสภาพแบบนี้น่าเห็นใจต้องสืบสาวไปลึกๆว่า มันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น นะครับเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นบางคน กลัวพ่อดุมากอย่างเงี้ย นะกลัวพ่อมากดุมากก็เลยเห็นแต่พ่อรักแต่พี่สาวน้องสาวแต่ตัวเองไม่รักก็อยากจะเป็นผู้หญิงให้พ่อรัก นี่คือลักษณะแบบนี้บางคนก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเราจะช่วยเขาอะไรยังไง นะครับลักษณะของคนประเภทนี้ลักษณะของเกย์เนี่ยเราดูไม่ออกนะ คือดูแบบว่าข้างนอกบางทีมันดูไม่ออกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกที่อยากเป็นกระเทยเลยเนี่ยอันนี้ไม่ยากป.2 ป.3 ก็แสดงออกละ จริงๆป.2 ป.3 ก็แสดงออกละ นะครับมีเด็กคนหนึ่งที่เคยอยู่ในโรงเรียนนะก็ไม่รู้เราครูก็สังเกตแหละเขา ไม่รอดแน่ๆให้เขาอยู่ในทีมฟุตบอลให้เขาไปเตะบอลให้เขาไปอะไรต่างๆพอจบป.6 ไปกลับมาโรงเรียนอีกทีหนึ่งทาปากแดงเลย คือไม่รอดอ่ะ เป็นลักษณะเหมือนกับ ผู้หญิงเลยอ่ะ นะครับเขาว่าเข้าใจว่าสังคมในครอบครัวของเขาที่เขาอาจจะ พ่อที่ดุเกินไป พี่น้องมีแต่ผู้หญิง อะไรลักษณะแบบเนี้ย นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่สำหรับคนที่เป็นแล้วเนี่ยก็ คือก็น่าสงสารเขานะ <laughs> เราก็ไม่รู้จะทำไงนะครับถ้าเกิดมีเคสแบบนี้มาหาเราจริงๆนะครับขอผู้เชี่ยวชาญ จะขอหลายคนก็ไม่ได้เดี๋ยวความลับเขาแตกอีกนะครับก็อธิษฐานเผื่อเขาให้มากๆที่สุดนะครับนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ จบละ <laughs> เคสเหล่านี้นะครับเป็นเคสที่ยกตัวอย่างขึ้นมา อาจจะเกิดจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นบางเรื่องที่สมมติขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับผู้ใหญ่หลายๆท่านที่นี่นะครับผ่านประสบการณ์หรือว่ารับรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาเป็นอย่างดีแล้วก็พอที่ทำให้เรามองเห็นว่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไรเนาะค่อยๆคุยค่อยๆพูดนะครับแต่อย่าลืมว่าเราเองก็ไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดที่จะตอบคำถามได้ทุกเคสทุกกรณีนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือนะครับ เวลาที่มีคนมาถามว่า ขอปรึกษาหน่อยเงี้ยนะครับแวบแรกในความคิดเลยเป็นไงครับพระเจ้าช่วยด้วย <laughs> ผมเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ขอปรึกษาหน่อยคุยเรื่องนี้ขอนิดหน่อยไม่รู้ว่าเขาจะคุยอะไรนี่สิพระเจ้าเอาละสิ ขอช่วยผมด้วยผมไม่รู้จะตอบเขายังไงดีถ้ามันง่ายก็ดีไปแต่ถ้ามันยากเนี่ยขอพระเจ้าให้สติปัญญานะนี่นะผ่านพ้นไปได้อย่างดีนะเนี่ยนะครับคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะเราบางครั้งเราเป็นคนที่ไม่จับจดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะคุยกับเราไงด้วยสภาพที่บางทีเรามองนู่นมองนี่นี่พระเจ้าช่วยด้วยที่จะตั้งใจฟังเขาที่จะเอาใจใส่ ที่จะตอบเขาได้อย่างตรงประเด็นหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็นี่แหละวิธีที่ผมใช้นะ ไอ้ฐานปุ๊บเลยเนี่ยนะครับเพื่อจะรู้ว่าจะตอบเขายังไงบ้างนะครับแล้วก็สอนตัวเองบอกตัวเองเสมอว่าตั้งใจฟังตั้งใจฟังตั้งใจฟัง นะครับถ้าไม่ตั้งใจฟังแล้ว เขาเรียกอะไรครับเราไม่สามารถช่วยเขาได้ แล้วเราเองนั่นแหละจะกลายเป็นคน สร้างภาระ ให้กับเขา นะครับอะไรวะถามไม่สนใจ <laughs> ไม่ปรึกษาแล้วไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยครั้งต่อไปแล้วเขาก็ไม่ มาอีกละไม่เห็นเราละทั้งที่บางทีเราก็อยากจะช่วยเขาอยากจะอะไรครับ ความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้และมีประสบการณ์ต่างๆนะครับในห้องนี้ถึงแม้ว่าจะระยะเวลาเพียงไม่นานเท่าไหร่นักแต่ก็เชื่อว่า เราทั้งหลายนะครับจะ นำหลักความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งประสบการณ์จากพระวจนะของพระเจ้านะที่เราได้เรียนรู้เนี่ยนะครับไปร่วมการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับอย่างน้อยกับคนรอบข้างคนใกล้ชิดคนในครอบครัวหรือกับตัวเองนะครับที่จะ มองเรื่องที่อาจจะหนักเครียด มองหามุมบวกของมันมองหาแง่บวกของมันเพื่อเราจะสามารถแก้ไขสถานการณ์แก้ไขปัญหาต่างๆไปได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยกันนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับก็ คิดว่าโอกาสต่อๆไปเนาะเราคงได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยกันและรับใช้พระเจ้าร่วมกันนะครับก็ตลอดเวลานี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่แบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าที่บิดาสาธุการแด่พระองค์ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับพระคุณความรักของพระเจ้านำพาเราทั้งหลายทุกคนข้าแต่พระเจ้าในการแบ่งปันซึ่งกันและกันพระเจ้าที่บิดาสิ่งที่เราทั้งหลายคิดสิ่งที่เราทั้งหลายทำอาจจะยังไม่ใช่ทำอาจจะยังไม่ใช่ตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าประทานนิมิตความเข้าใจที่มาจากพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะสามารถร่วมกันรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรของพระองค์อย่างเกิดผลขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ที่เราจะเป็นผู้อภิบาลทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณที่จะเกิดผลในภารกิจของพระองค์ปกป้องคุ้มครองเราทั้งหลายทุกคนเดินทางกลับบ้านที่พักด้วยความปลอดภัยอวยพรในหน้าที่การงานในครอบครัวและการปกป้องดูแลทุกอย่างที่มาจากพระองค์เราอธิษฐานทูลขอทุกอย่างนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ